อยากได้ฝน ฝนตกดีจะได้บ้านข่อยนี่
บ่
ว่าก็ตกจะขายแต่น้ำเปียกฝนน้ำคนซื้อ
หมู่บ้านนี่บ่ครับ
คนซื้อก็แข่งฝน
โอ้ คนซื้อก็แข่งฝนมานี่คือกันเนาะ เอาละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ผมมาชมสวนนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ สวนแตงโมคุณแม่เพิ่นอยู่บ้านโนนสาด อ่านว่าบ้านโนนชาติหรือโนนสาดครับ
โนนสาด
บ้านโนนสาด ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวผมสิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คุณผู้ชมครับ ว่าแตงโมของคุณแม่เพิ่นนี่หวานดีบ่หรือจังใดนะครับ พี่น้อง นี่เพิ่นผ่าแล้วครับนี่ เอาเป็นซีกๆให้ผมได้บ่ครับ
ตัวนี้มันสุกบ่ทันแห้งเลย
บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมันแดงอยู่ เออ บ่เป็นหยังดอกครับ นี่ปาดซีกนี่มา ผมสิลองซิมเบิ่งว่าสิหวานบ่ พันธุ์สัญญาพลัสเนาะครับเนาะ
มันถ้าสุกแห้งมันหวาน มัน
ครับ
มันก็หวานอยู่
เออ นี่แหละ เอาแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวสิซิมให้คุณผู้ชมเพิ่นเบิ่งว่าเป็นจังไดครับรสชาติ
อันนี้มัน
เออ นี่แหละครับ แบบนี้แหละ เอาละครับคุณผู้ชม นี่แหละ เดี๋ยวผมสิลองซิมให้คุณผู้ชมเบิ่งได้ว่าเป็นจังไดรสชาติ <coughs> โอ้ พี่น้องครับ หวานหวาน ชื่นใจนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าอากาศร้อนๆจังซี่มื้อนี้
นั่นมันทันสุกแห้งนี่
คันผู้ใดอยากมาซิมแตงโมเพิ่นมาสวนนี้เด้อครับพี่น้องครับ บ้านโนนสาด ตำบลโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่ผมซิมอยู่สวนสดๆเลยครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าแซ่บแล้วก็หวานนะครับพี่น้องครับ โอ้ แซ่บนะครับพี่น้องครับ อร่อยนะครับ บักแตงโมสดๆจากสวนเลยครับพี่น้องครับ เอาละครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ